เจ็บตรงข้อนี่ก่อน
อืม
เท้าไม่ได้
ตรงนั้นเท่าไหร่เดี๋ยวแก้แก้ไขได้ตอนนี้ที่ว่า
ตอนนี้หนักตรงนี้แต่เมื่อคืนร้อน
อ๋อ แสดงว่าเป็นเป็นฝั่งด้านขวามือเลยนะเป็นซีกซีกฝั่งขวาตลอดเลย
ใช่แล้วก็ แล้วก็เมื่อคืนมันจี๊ดขึ้นเนี่ยค่ะ
อ๋อ จิ๊กขึ้นที่ไหนอะ
เนี่ยหัวฝั่ง
ท้ายทอย
ค่ะ
อ๋อ แต่ตอนนี้ ดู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 ม่านตาดูดูสีหน้าสูตาแล้วมันเป็นไงมัวมัว
ตรง อ๋อมัว
ใช่ครับมัวมัวมองมองไม่ชัดอย่างเงี้ยมันเหมือนมันร้อนร้อน
ใช่ ใช่ใช่
มันเหมือนว่าอะไรม่านตามันมันมีอะไรมีมีมีไอ้น้ำบังไว้อยู่แล้วเรามองมัวมัวอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ใช่ ถูก ถูก
ดูดูดูม่านตาดู
โอ้
อ่าโอเค ตรงเป็นไงบ้าง
โอเค
คลายขึ้นไหมฮะ
ค่ะ
อืมทำไปสองข้างไปนะ
ชาขึ้นหัวเลย
ชาขึ้นหัวลงมาเนี่ยเลือดขึ้นมันก็เลือดขึ้นสมองได้มากขึ้นไงอ่าโอเคกันนะเป็นไงบ้าง
ใช่ ใช่ ดีอ่ะ
เบาขึ้นไหมฮะ
อ่า
โล่งคอขึ้นไหม
ใช่ ลงขึ้นไปหัวอยากจะกินวาซาบิเลยอะ
อ๋ออ๋อเข้าใจกินวาซาบิที่มัน
ถ้านั่งอ่ะมันจะเมื่อยถ้านั่งเนี้ย นั่งเนี้ยโดนตรงเนี้ย
ครับมันเมื่อยใช่ไหม
เมื่อยตรงเนี้ย
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็ดีขึ้น
รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยไหม
แล้วก็ ค่ะแล้วก็มันจะปวดตรงนี้
อ่า อ๋อถ้าเดี๋ยวขออนุญาตนะกดจุดตรงนี้ยังเจ็บอยู่ไหม ยังเจ็บหน่อยๆนะอ่าโอเค
หน่อยๆดีขึ้น
โดยโดยรวมทั้งคอออกเอวเป็นยังไงบ้าง
ปกติเข่าเนี่ยมันจะตุ๊บเหมือนกับมันตุ๊บตุ๊บตลอดเนาะ
ที่เอาหัวเข่าแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่แทบจะแบบไม่รู้สึกเลย ชอบ ขึ้นหัวนี่เลยอะ
อ่า
วาซาบิอะ
อ่ามากินวาซาบิ
นี่ก็กินวาซาบิเลย
เป็นไงบ้างเมื่อกี้ที่ว่ามัวมัว มองไม่ค่อยชัดเป็นไงบ้าง
ดีค่ะดีมาก
ชัดชัดขึ้นเยอะไหม
มากเลย
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเป็นไงบ้างเดี๋ยวคอ
สบายมาก
โล่งมากยังอ่า
โล่งมาก ดีขึ้นมาก
แล้วตรงนี้อันอีกไหม
โอ้ดีเลย
ไม่อันเลยใช่ไหม
ไม่
เมื่อกี้
มันหายไปได้ไง
มันหายไปได้ยังไงเนาะอ่าใช่
โอ้
เป็นไงบ้างครับ
สบาย
สบายเลยนะ
ตา ไปไปหาหมอแล้วเนี่ย
หลังจากที่ทำไปนี้
ชัด
ชัดเลยนะตอนแรกกะว่าจะไปหาหมอตานะ
ใช่ ใช่
จะได้เสียตังค์เพิ่มไหมนะ มากกว่าจักกิ้มอีกนะดู
สบาย สบาย
สบายเลยอ่า
แค่ตาสว่างนี่ก็สุดยอดละ
แล้วเป็นโดยรวมที่มาสี่ห้าอาการนี่เป็นยังไงบ้าง
โอ้ สบายมากเลยตอนนี้
อาการหนึ่งแรกมีอะไรก่อนที่ว่าหัวเข่าร้อนหัวเข่า
ร้อนร้อน ใช่แล้วก็จะ หายเลย
หายเลยนะอาการร้อนหัวเข่าและอาการที่สองที่มา
ใช่ หนักบ่าหนักไหล
คอคออะไรนะ อะไรนะบ่าคอบ่าไหล่
ใช่แล้วก็ปวดขึ้นตรงนี้โอ้
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างปวดขึ้นขา
สบายมาก
สบายเลยนะฮะ
ใช่
ตอนที่มาเนี่ยอาการขึ้นคอบ่าไหล่นี่เป็นยังไงไหมตา
ตามัว
ตามัวเป็นยังไงแล้วหูอื้อ
ตอนนี้ ใช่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 
อื้อใช่ไหม อ่าหูอื้อไป
หูอื้อ ได้เปิดไอ้ที่หูฟังอ่ะดังอ่ะเล่าไปให้แม่ฟังแล้วแม่บอกอุ้ยทำไมเปิดดังเงี้ยแล้วเราไม่รู้ตัวไง
อ่า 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 อ๋อแต่หลังจากที่ทำไปตอนนี้หูเป็นไงบ้างหูตาเนี่ย
ได้ยินชัดขึ้นดีขึ้นเลย
ชัดขึ้นเลยนะอ่าครับผมและและอาการที่สองเป็นอะไรอาการที่สามเป็นอะไร เอว
เอวค่ะ
เป็นยังไงบ้างเอว
เอวมันปวดมันเหมือนมันลงเอวอ่ะเวลาเรานั่งอ่ะจะรู้สึกหนักๆตรงเอว
อืม หนักหนัก หลังจากนี้ที่ทำไปเป็นเอว
หายเลย
หายเลยใช่ไหมแล้วอาการที่สี่มีอีกไหม
ใช่ไม่รู้สึก
ข้อมือข้อมือ
ข้อมือ
อ่าเอาข้อมือ
โอ้ มันหายเจ็บเนาะมันเลยไม่รู้
ไม่รู้เจ็บอะไรหมดแล้วหายหมดเลยทั้งตัวใช่ไหม
<laughs> ใช่
อาการที่มาสี่ห้าอย่างนี่คือหายหมดทั้ง
ใช่แต่มันจะมีมือนิดหน่อย
ทุก มีนิดหน่อยอ่าสี่ห้าอย่างที่มานี่หายหมด
ค่ะ
แต่มีข้อมือบ้างนิดนิดหน่อยหน่อย
ใช่แต่อย่างอื่นโล่งหมดเลย
อ่า ครับผมโอเคยินดีครับยินดีครับ